สวัสดีครับ เจอกับ Tanum อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ มาไฮ่มานาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มา
อาบน้ำให้มันนางน้อยนะ
เบิ่งงัวกับยายงามด้วยครับยายงามอยู่พูนยายงาม อ่า นะครับ มื้อนี้ สิลองให้งัวมันกิน หมาก นี่แหละครับ บอกว่าอย่า
แค่โต
อย่าขโมยเด้ออย่าขโมยเด้ออันนี้บ่แม่นคนขี้ลักเด้อครับเด้อ
ตกมัน มันล่นอันนั้นม่วงสามฤดูได้
อันนี้งัวขี้ลักเด้อครับเด้อนี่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  บักม่วงก็กินอ่ะโอ้เดี๋ยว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 
สามฤดูโอ้ยมันส้มมันก็กิน
เอ้า
มันว่าหมกกล้วยนะ
เอาเลยนะครับ สิให้งัวกินเบิ่งเด้อ
มันส้ม
นี่นะครับโอ้งัวกินนะครับ งัวกินบักม่วง
อ๋อน้อยแล้วมันขี้
<laughs> งัวกินบักม่วงครับผมนั่นละ
จะให้มันกิน
ย่ำเข้าไปตุลาย่ำย่ำเข้าไป
ให้มันกินที่ที่
นะครับนี่ครับในงามโอ้โห
นี่แล้วมันขี้
ในงามย่ามันขี่นะครับ โอ้โหกินแซ่บกินนัวขนาดนี้ครับ
ฮ้อนฮ้อน
โอ้โหแซ่บ ดังกรอบกรอบกรอบเลยนะครับ นี่ครับคุณตุลานะครับ นี่ครับคุณตุลา
นะนางกระทง
ตุลานะครับอันนั้น
นางกระทงเดินทางกระทงเดินทาง
อันนั้นนางกระทงนะครับ ยายงามตั้งชื่อไฮเดอร์นี่
นางตุลาอันนี้
คุณตุลานะครับกินมะม่วงดังกรอบๆนะครับ
อันนั้นเลยนางกระทง นางกระทงอะไร
คุณกระทงครับ อันนี้คุณตุลานะครับ ดังกรอบๆเลยนะครับ
กินมดมัน
นี่นะครับ กินเบิดนะครับ
จังเลยแล้วมันขี้
มะม่วงก็กินนะครับยายงามย่ามันขี่นะครับ เอาอีกจังหน่อยเนาะ
โอ้ช่วยมันกินนะ มันส้มเด้อแท้
บอ
นี่แหละขี้ แล้วมันกินหญ้าอ่อนตามมามันก็ยังขี้ดิน
<laughs> เออให้มันกิน แม่นบอ อันนี้ยายงามเพิ่นบ่อยากให้กินเด้อย่ามันขี่นะว่า อ๋อมื้อนี้ลมแห้งนะครับ อืม อยู่นาเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ
วันเสาร์อาทิตย์พายุ
อืมยายงามว่าพายุสีขาวมื้อนี้
เนี่ยมันได้กิน
นี่นะครับ อันนี้คุณกระทงนะครับนางกระทง
ทำทำอย่าง อ้วนเนาะมันก็มีกับกินกับหมู
นะครับ นางกระทงนะครับ อันนี้คุณตุลานะครับ มีอย่างก็กินเบิดครับผม มักม่วงก็กิน มักกล้วยก็กินนะครับมักแตงโมก็กิน
กินหมดเลย
กินเบิดทุกอย่างนะครับ อันนี้คุณ
นางกระทงกระทง
อืม
กระทงหลงทาง
อืม นี่นะครับซึ้งแล้ว
กระทงอันนี้ตุลา
นะครับยายงาม
นั่นนางดาว นางดาวนางคูน
อืม อืม
นางดาวนางคูน <laughs> มันบ่ได้กินมันอยากมามันอยากกินนะระเบิดเปล่ายังไงกิน
อืม
ก็กล้วยมันละสีเหลือบ่มันเลยว่าแคกมันจะเอามามันยังหมด
อืม เนี่ยครับยายงามเริ่มบ่นแล้วนะครับผม เริ่มจมงัวน้อยแล้วนะครับ
ก็หมด
ผมมาถ่ายวิดีโออยู่
ใช่
จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้านั่นกินอีกแล้วกินอีกแล้ว
เอาเด้
โอ้โห
กินอันนั้นแล้วให้มันกินนิ่งนะแม่
เอาแล้วนะครับ
มันส้มแต่แต่ได้บางม่วงสงสารฤดูอะ
ยาย ยายงามเริ่มบ่นผมแล้วนะครับโอ้โหตายแล้ว
โอ้ยตาย โอ้
อืม
ยจะเบิ่งรถกี่เดีย
นั่นแล้ว
กี่เดีย
กบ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 แล้วนะครับโอ้โห
กี่เดีย โอ้ งัวหิว
พี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงอยู่บ่ครับ
งัวหิวเลย
นี่ครับโอ้โหน้ำลายแตกจดจวด
กินฮอนบักม่วง มันเนี่ย
อื
มันล้นปากมัน
อ นี่ครับยายงามให้ผมแล้วนะครับเพราะว่าเอามะม่วงให้งัวกิน เบิ่งนะครับงัวกินมะม่วง
งัวจะตายเพราะงัวจะตายได้หรือว่าใส่หรือมันต้มอยู่กินค่ะ
นี่นะครับยายงามเขาเริ่มจมแล้วนะครับผมนั่นนะครับ
รถมันกระได งัวตัวบักใหญ่
อ่าอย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 ่า งัวขี้รักนะครับ
แล้วให้มันกินดีนะแม่
งัวขี้รักกินมะม่วง เนี่ยอย่า อย่ากินอย่ากิน อย่ามานี่มานี่ นี่นะครับ เจ้าตุลานะครับกินมะม่วง งัวรักกินมะม่วงนะพี่น้องเด้อ
มดนะ
เบิดเบิดพี่น้องเอ้ยเบิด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 อย่ากินอย่ากิน
เป็นจุก มันขี้โลด
อย่าอย่าอย่ากินอย่ากินอย่ากิน อย่าอย่าอย่า
โอ้บ้า
อย่าอย่าอย่า
นี่บอกคืองัว
อันนี้มีแต่คนรักกินมะม่วงนะครับอันนี้งัวกินมะม่วงนะครับเด้อ
คืองัวที่อะไรและให้มันกินโลดกลับมาให้มันกินแล้วเลยฮอดบ่จากนั้น
นี่ครับ โอ้โหเบิดเรียบร้อยครับผม เบิดนะครับ
ตายโลดบึงโลดมือ
นี่นะครับ น้ำลายแตกจวดๆโอ้โห โอ้โหคุณนายบ่เคยเบิ่งงัวกินมะม่วงนะครับเด้อ
ใช่ ถามไทยบ้านของพือเด็กงัวงัวพระเจ้าก็กิน
เบิ่งเลย งัวกินมะม่วงนะครับเด้อนี่ปกติสิมีแต่คนกินเนาะน้ำลายแตกจวดออกนะครับมีแจ่วให้มันคือสิคักครับเนาะนี่โอ้ยตายแล้ว
อันตัวนั้นก็กินมดกูโตนี่มึงมาต่ำ
มึงครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มักม่วงแก้มแดงมัวจนมด
อ๋อ
มึงได้มาต่ำ
อันนี้นางตุลาเพิ่นกินมะม่วงลักกินมะม่วงแล้วครับ
โอ้ยแล้วกินมดแล้วเป็นจุกเลยแต่ที่นี่ค่ะ
โอ้เบิด อ๋อคายทิมแล้ว
อืมมันอิ่มแล้ว
ส้มแล้วครับผม โอ้มีแจ่วคือสิแซ่บทุกคนบอก กินอีกแล้ว เบิดจุกแล้วครับจุกนี่ เหลือแต่ควัน นี่นะครับเบิดแล้ว งัวกินเบิดแล้วนะเจ๊ะ โอ้โหคุณตุลากินหมดแล้วนะจ๊ะ
ถ่ายรูปงัว
บ่เหลือจ๊ะ บ่เหลือนะจ๊ะคุณตุลา ตุลาบอกว่าอยากกินอีก เอามามา เอาตุลามา
ให้มันกินน้ำแล้วมันขี้มัน
ตุลา เอากินเข้าไป ตุลาบอกอร่อยนะครับตุลาบอกแซ่บสมจดจวด น้ำลายแตกจดจวด มีแจ่วคือสิดี นี่ครับไปไปไป นี่ครับ นางกระทงเพิ่นก็กินแซ่บกินนัว นี่ผมมีหยังครับมาถ่ายงัวนี่ละ นะครับ อันนี้เป็นงัวยายงามด้วยครับเด้อ ยายงามเป็นภูมิใจ มีงัวงามนะครับนี่นะครับยายงาม นี่นะครับ ยายงามบอกร้อนก็เลยไปพักผ่อนซะก่อนนะครับ เอางัวเข้าห่มแล้ว มันก็มากิน มักม่วงน้อยนี่แหละครับเบิดขวัญบ่เหลือ งัวกินเบิด
มะม่วงเป็นตอนฤดูแล้ว
นะครับ
อันนั้นแหละมะม่วงแก้มแดง
นะครับ
มีบักใหญ่มาดักมดอะไรมันมันแบบมันต่ำ
นะครับตัวนั้นกับเบิดมะม่วงน้อยงัวกินเบิดนะครับ นี่ครับ เอากินกินกิน เอากิน โอ้งัวนี่มันกินแต่แซ่บเนาะกิน กินเฟืองนี่เนาะ ปกติเขาสิเฮ็ดคลิป คนกินข้าวนะครับคนกินห่านกินนี่นะครับ มื้อนี้ผมมาเฮ็ดคลิป งัวกิน งัวกินเฟือง มันคือสิกินแซ่บเนาะ
ขันบ่ได้ใส่
นะครับเนี่ยมันคือสิกินแซ่บขนาดโอ้ยโห
อะไรมันแค่แบบ เอามานะพอดีเบสแบบนี้ตัวนั่นก็ฮอดบ่อยู่
กินขนาดเลยครับผม
อยู่ตลอด
กินแซ่บขนาดเลยปลาตัว
ก็ ฟังความโตว่าเอากินมาได้นี่เขาบ่มีใครกิน
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
กินแต่ลำมักสลีกับมัน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
น่ะคำโตบ่ได้เคยเลี้ยงท่านก็ฮอดลูกมันก็บักใหญ่แล้ว
ยายงามเริ่มบ่นผมอีกแล้วนะครับ
มันก็บ่ได้ได้แล้ว
นี่นะครับ ยายงามก็เริ่มจมอีกแล้ว
เริ่มต้นมันแล้วหาได้
นี่นะครับ
นั่นแล้วมาลงทุนนี่ก็ได้อีก
นี่นะครับ
มาแล้วฮอดบ่ได้
นะครับ นะครับ
กิน
มีแต่คนรีวิวกินนั่นกินนี่นะครับผมก็บรีวิวดอกกินนั่นกินนี่นี่นะครับรีวิวงัวกินเฟื่องนี่ละ โอ้คือแต่แซ่บแต่เนาะคุณตุลาเอ้ย อ่าคุณกระทงนะครับ ปั๊บอือหือ ผมเห็นงัวกินเฟื่องแล้วอยากกินน้ำมันเด้ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งบ่เนาะจะค้ำเบิ่ง นะครับอือหือ โอ้โหดังกรบกรบกรบ กรบ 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 กรบอื้อหือ <laughs> คุณกระทงบอก อร่อยมากเลย อื้อหือ ขนาดกินเฟืองซื่อๆได้นี่ อื้อหือดูครับ กรอบ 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 กรอบกรอบ นี่นะครับ อื้อหือ กระทงหมกแซบ ได้ยินเสียงไหมครับพี่น้องกรอบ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  นี่ละผมก็บ่ไปไสแล้วครับ ถ่ายงัวกินเฟืองนี่ละ มันกินแต่แซ่บ นี่ละครับ นี่นะครับ
มันยากมันยาก
คุณกระทง
ตะกี้ค่ะมันบ่ได้จ้อยได้งัว
อืมคุณกระทงนะครับยายงามมาอีกแล้วครับยายงาม
มันกินมา มันกินมาลงไปเกี่ยวหญ้า
ยายงามมาอีกแล้วครับยายงามยายงามมาอีกแล้วเออ
แล้วมันจะกินเฟืองมันกิน
ยายงามมาอีกแล้ว กระทงบอกแซบนะครับ มาตุลามาตุลามา ตุลามาโอ้ตุลายังอยากกินมะม่วงอยู่ <laughs> ตุลา โอ้ยายงามบ่ให้กินแล้วนะครับ ยายงามเราบ่ให้กินแล้วเนาะยายงามบ่ให้กินแล้ว มันขี้ดื้อนะครับ อืมคุณตุลามันอยากขี้ดื้อ นี่นะครับ ยายงามเรากับแพงนะครับแพงคือลูกนี่ยายงามก็ได้ นะครับ อ่าเบิกคุณกระทงกิน โอ้แซ่บกระทงก็ได้ อ่ะมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ มาถ่ายงัวกินเฟืองนี่ละ งัวยายงามนี่แหละครับ อืมนะครับทางพุ่นนะ นะครับตุลาเพิ่นก็อยู่พุ่นนะครับยายงามกับแพงคือลูกคือหลานนี่นะครับ อาบน้ำให้มันพร้อมนะครับ นะครับ อ่ะ ต่ออีกครับโอ้โหคุณกระทง
เครื่องแบบนี้
อันนี้เป็น งัวบราห์มันเลือดบ่ร้อยปานใดนะครับอันนี้
มันเลย
น่าจะเป็นลูกผสมนะครับบราห์มันแดง นะครับอันนี้เจ้าตุลา อายุได้จากปีแล้วนี่ ยายงาม
ได้
ตุลานี่คุณตุลานี่
เวลา
ประมาณปีละบ่นี่
ว่ามันทันได้ถึง
อ๋อยังบ่ฮอดปีนะครับ
สิฮอดไปทั้ง
นี่นะครับคุณตุลา อันนี้คุณกระทงโอ้ยังกินอย่างแซ่บอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ
เออ
หืมคุณกระทงบอกแซ่บ
มันสี่เดือน
โอ้แซ่บหลาย ไก่ต๊อกผมก็มีด้วยครับเด้อนี่ไก่ต๊อก ไก่ต๊อกกับมากิน นี่ครับไก่ต๊อก ไก่ต๊อกมีอยู่สองตัว นี่ครับ นี่ครับไก่ต๊อก ครับ โอ้ก็ยังกินบยาอยู่นะครับ บางคนนะครับเขารีวิวการกินอาหารกินนั่นกินนี่ซอยจงซอยจุนะครับ ผมก็อยากรีวิวอยู่นะครับอ่ะมื้อนี้ ผมมาถ่ายคลิป งัวกินเฟื่อง โชว์ นะครับ อืมแล้วงัวมันกินเป็นตาแซ่บแท้นะครับ นี่นะครับอืม นี่ครับ กินโชว์เลย อ่าฮะฮะ เฮ้ตุลาเนี่ยอ๋อชนกันแล้ว นะครับ เอาละครับคือสีอิ่มแล้วนางกระทงมือสีอิ่มแล้วนะครับ
ยังบ่ได้อิ่มดอกมันหลักย้อนมันญาติมันแล้ว
อ๋อยังเนาะ
มันกินน้ำ
อืมเจ้าตุลามา ตุลาบอก
ได้ไปกินน้ำทาน
เจ้าตุลานี่ขี้ดื้อนะครับมา อ่ากระทงกินน้ำแล้ว กระทงดังจวดๆนี่นะครับ อืม ยิ้มน้ำแล้ว
มันคลุนยันมันขี้ปากเพิ่นหนึ่งเลยเพิ่นบ่ได้
นี่นะครับ นั่น
อิ่มแล้วสงสารว่าให้
มามามา
ให้มันกินอีก
มาตุลาเอาเอาโซนโซนเดี๋ยวแล้วเอา เอาเอา
มาไว้
ครับ
ได้โน่ เด็กงด
นี่นะครับ ยังกินอีกอยู่นะครับคุณกระทงยังไม่อิ่ม เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ กระทง ดูแบบฟินมากเลยนะครับ อร่อยขนาดนั้นเลยบอ หล่าเอ้ย
เฮ็ดแต่นี้แล้วจะมากระต่ายลูกวัวบ้านจ้า ได้จะมาได้กันดอก มันเลี้ยงกระต่ายมีเรียกกระต่าย ถ่ายวัวน้อย
อืมอืมอืม
กระต่าย
อืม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  อืม อ๋อกระทงบอกแซ่บ มาอีกจะค่ำอีกจะค่ำอีกจะค่ำ จะค่ำอีกจะค่ำนะจ๊ะ อีกจะค่ำหนึ่งอีกจะค่ำหนึ่งอ่ะ ตุลาบอก กินน้ำกินน้ำ
เติมตอนนี้ยับไปเลย
กินน้ำกินน้ำ
ยับไม่ได้กินน้ำดีนะ
อืม
นี่ยับเข้าไปทำมันแม่
อ่ะเดี๋ยวกินน้ำก่อน กระทงกินน้ำก่อน นี่ครับ ธรรมดาแล้วครับกินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำคือคนนี่แหละเนาะกินเฟืองแล้วก็ต้องกินน้ำ อืม นี่ละ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมมีอย่างมาให้มันกินอีกนะครับเดี๋ยวสิมาถ่ายอีกนะครับ สิไปหาหลายๆสิ่งหลายอย่างมาให้มันกินนะครับ ปกติก็มีแต่ คนนะครับมานั่งกินข้าวกินน้ำให้เบิ่งนะครับเดี๋ยว ผมสิให้งัวนี่ละ กินให้เบิ่งนะครับ มันกินเป็นตาแซ่บแท้ เดี๋ยวผมสิไปหาผลมงผลไม้มาให้มันกินนะครับมากองให้มันกินเลย นั่งถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับบาดนี้ นี่นะครับนี่คุณกระทงนะครับชื่อนางกระทงเด้อตัวนี้เด้อกระทง ตัวนั้นเจ้าตุลานะครับตัวนั้นจะขี้ดื้อจังหน่อยนะครับหาเกิด ตัวนี้น่าจะปีกว่าแล้ว นะครับคุณกระทง หืม ขนตากับงอนขนาดเลยครับคุณกระทงนี่ ครับ อ้าวเฟื่องเบิดบาทนี่ เฟื่องเบิดแล้วเฟื่องเบิดแล้ว เฟื่องเบิดแล้ว
มันกินมันไป
อ่าเฟื่องเบิดแล้วนะครับผม
กินมันเพื่อนนะ
อ่า มามามา
แต่หญ้าหญ้าครับ
นี่นะครับ นี่ละ อืมขนาดกินเฟื่องนะครับมันยังแซ่บสำนี่เลยนะครับ
แต่ที่เฟืองมาแต่
เดี๋ยวมือต่อไปนะครับ สิหาผลหมอกผลไม้มาถวายมันกินนะครับผม อ่ะ พี่น้องนะครับ ถ้ามักกันนางกระทงนะครับผมก็ติดตามเข้ามาเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม อ่าติดตามเข้ามาได้นะครับจากเบิ่งคลิปเกี่ยวกับ คุณกระทงนะครับกินอะไรก็รีวิวเข้ามานะครับกินอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับอยากให้ กระทงกินอะไรให้ดูนะครับอันนี้กินกินหญ้านะอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อืมคนกินหญ้าแซ่บขนาด ผู้ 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 จวดจวดอยู่น้ำลายแตกสาด นะครับ นี่ละ อืม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จบไปด้วยคุณกระทงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับกระทงจะมากินอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับผม